สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องขึ้นโคกอีกแล้วครับ ขึ้นโคกแล้วครับ ขึ้นโคกหาเลาะหาหนูนะครับมื้อนี้เลาะหาหนูคือเก่าเพราะว่า เดี๋ยวพาขึ้นโคกนำพี่น้องหลายคนอยากให้พาขึ้นโคกนำ หนูก็หายาก <laughs> มาเลาะนาเจ้าของนี่แหละครับพี่น้องเพราะว่า นาผู้อื่นบางเทื่อเพิ่นก็แพงนะครับหนูเพิ่นก็แพงได้บางคน <laughs> เพิ่นก็หาอยู่หากินคือกันนะครับเพราะว่ามันบ่หลาย มันบ่หลายเพิ่นก็แพงไว้แต่หาอยู่หากิน <laughs> เอากับมาหาเลาะนำนาเฮานี่แหละพี่น้องว่าสิ มีบ่ ก็ เบิ่งกันครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่ง มื้อนี้ก็ ผมจะใส่กับเหล็กนะครับพี่น้องนี่กับเหล็ก เอากับเหล็กมา10หลัง กับเหล็กแล้วก็ เดี๋ยวสิใส่เป็นห้ำอย่างเดียวเลยครับพี่น้องนี่ห้ำโรย หนูนี่บ่ต้องห่วงนะครับพี่น้องคันมันมีนะ <laughs> อีหยังมันก็กินพี่น้องมันได้กินเนี่ยเพราะว่าหนูนี่ประสาทสัมผัสของหนูเนี่ยธรรมชาติของเขาเขาสิ คันเขาได้กินแปลกๆเขาสิมาดมเลยครับพี่น้อง ก็นี่แหละครับผม แบบ คือว่าหนูนี่เขาสิประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นในการเข้าหาเหยื่อนี่ก็ สิดีครับพี่น้องคันมีเข้าแน่นอนผมว่าเข้าแน่นอน <laughs> แต่ว่าสิมีบ่เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งนำนานี่แหละว่าจะเป็นจังไดครับพี่น้องแต่ว่านำนาผมก็มีค่อยคนมาหามาหยังอยู่ครับพี่น้อง หาอยู่หากินเนี่ยบ่ได้แพงนะครับพี่น้องมาเลย <laughs> หมานไผหมานมันเนาะครับพี่น้องเป็นวิธีแบบบ้านๆเฮา เพิ่นก็อยากหาอยู่หากินคือกันเดี๋ยวเฮาสิเลาะเบิ่งว่า มันสิมีให้เฮาได้ใส่บ่นะครับพี่น้องไปลุยกันครับผมไปครับ ฮอยขวดนะครับ ฮอยเก่าฮอยใหม่ หมองนี่คล้ายๆฮอยกบไงเลยพี่น้อง คล้ายๆฮอยกบเข้าไงเลย เนี่ยพี่น้องคล้ายๆมันหนูเรียนอยู่ในคลองเนี่ย นะครับผมน้ำขวบๆมันเป็นแบบ มึนๆลงนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวสิ เอาห่างไว้นี่หลังหนึ่งนะครับ ดักลำบากไปด้วยครับพี่น้อง ส่วนสิดักได้ <laughs> ต้องก้มลงไป ครับพี่น้อง ผมว่ามันแล่นเข้าแล่นออกหมด ในโพงไม้ครับ นี่ฮอยมันเด่นไปนำหมู่นี่ ฮอยอาจสิเป็นฮอยเก่าครับพี่น้อง สิหมานบ่หมานถ้าลุ้นกันพี่น้อง เอาใส่สูตรแบบว่า ห้ามโรยเลย เอา โอ้ย หักนี่ ไม้เก่า ลองเบิ่งครับพี่น้อง นี่พี่น้อง คล้องลงมานี่ นี่ฮอยเขาขวด ฮอยเขาขวดแล้วนี่ เดี๋ยวใส่ไว้นี่หลังหนึ่งนะครับพี่น้อง ฮอยขวดกินแล้วนี่ เดี๋ยวใส่ไว้นี่นำ โอ้ยพี่น้อง มดแดงกัด มดแดงยอง แดงมายองเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ย เรียบร้อยครับ โอ้ คือเป็นตาหนูหน่อยแท้พี่น้อง นะพี่น้อง ทิ้งท้ายไปโดยบรรยากาศยามค่ำเนาะครับ เดี๋ยวผมสิใส่ไปเรื่อยๆ ก่อน จั่งถามมาลุ้นกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งหนูนำกันเนาะ ที่เฮาใส่ไว้สิเป็นจั่งใดพี่น้อง ครับผม บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาตอนเช้าๆ มื้อนี้ลมหนาวๆ นะครับ ลมหนาวครับมื้อนี้ ไปครับผม ไปเบิ่งกับดักหนูกันครับ พี่น้องมาถึงหมายแล้วครับ นี่ใส่เลาะนี่แหละครับ ปกติหม่องนี้ก็เคยมาใส่อยู่ คนก็มาใส่หลายอยู่เด้ครับ มันเป็นหมายเก่าเนาะ จักสิเป็นจั่งใดเด้ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งหลังทางพุ้นก่อนครับพี่น้อง หมายเก่า หมานบ่หมาน คันมันมีหนูก็สิถืกอยู่ดอกครับพี่น้อง ผมย้านมันเบิด <laughs> มีก็สิยังบ่หลาย ยังก็สิ แต่ว่าหนูมันเขาเอิ้นนะ ก็ยังมีฮอยกัดอยู่ครับพี่น้อง อาจสิยังบ่หลายดอก คันมีก็ได้นะ เลาะเบิ่งกันครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ นะพี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน <laughs> หนูมันอึดๆ ครับ ใส่ก็หาหม่องใส่บ่ค่อยมีนะครับผม ใส่แค่นี้แหละ คันมันมีมันก็สิถืก <laughs> เอ้า เป็นหยังล่ะ นกครับพี่น้อง ข้างในก็บ่ถืกครับ เงียบกริบเลย เลี้ยวเข้าไปล่ะ อากาศยามมื้อเช้าลมเย็นดีเด้อพี่น้อง ลมเย็นซุยๆ <laughs> เย็นซุยๆ เย็นซุยๆ เงียบคือกันครับพี่น้อง หลังข้างในก็ได้ เงียบดีแท้พี่น้อง <laughs> เงียบดีแท้ ใต้ฮากไม้ อุ้ย เอาละครับ นี่ครับผม ใต้ฮากไม้เฮาทำงานแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ โอ้ ได้การอยู่ครับตัวนี้ ได้การอยู่ครับผม โอ้ย ได้มาแต้มหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย หลังนั้นบ่ถืกครับพี่น้อง แต่ว่าลั่นอยู่ ลั่นอยู่ พลาดเป้า ลางเทื่อก็หนูน้อยนะครับ พวกหนูซิ่งหนูหยังมาเล่น หนูมีหลายสายพันธุ์ครับ <laughs> พี่น้องมันเป็นขนนกครับเนี่ย คล้ายๆนก อาจจะเป็นนกกดก็ได้ครับพี่น้อง มาเล่นเนาะ บินผ่านมา เลยเฮ็ดให้มัน <laughs> หนีบได้แต่ขน ส่วนใหญ่จะนิ่งครับ ส่วนใหญ่สินิ่งพี่น้อง ถ้าสังเกตเบิ่งครับ เหยื่อเฮาบ่เหลือปานใดนะครับพี่น้อง ลางเทื่อหนูน้อยมากินนะครับ หนูน้อยแบบ หนูน้อยมันมาเล่นไป หนูก็คือสิบ่มีปานใดดอกพี่น้อง นี่ก็เป็นคลองที่เก่าๆ อึดนะครับ หายากว่ายังไง พี่น้องไปลุ้นต่อ นี่อีกสองหลัง หายากครับผม คันปกติคันมันมีมันสิมีขี้หรอกครับพี่น้อง มีขี้ มีหยังฮอยกัด มีหลาย นี่ขี้ก็บ่เห็นจักก้อน <laughs> บ่เห็นขี้ บ่เห็นหม่องกัด คือว่าล่ะครับพี่น้อง หมายเก่า มันยังหลงเหลืออยู่นี่ก็สุดยอดเลย <laughs> หลงเหลืออยู่ก็ในการอยู่ บ่ได้จักโตอยู่บ่ เป็นไม้เก่า ครับผม นั่นนี่ก็บ่ลั่นครับ มีขว้างมาพี่น้อง ขว้างเก่ามัน มาแต่ป่า นะพี่น้องไปเบิ่งผลงานกันครับ เบิดละครับที่เฮาใส่ไว้ นี่ครับผลงานเฮาเนาะพี่น้อง ได้มาตัวหนึ่งใส่ไว้ 10 หลัง หาอยู่หากินแบบบ้านๆ นะ ก็พอได้ปิ้งได้ป่นอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> ตัวงามอยู่ครับ หนูก็บ่ขี้ร้ายดอก แต่ว่าหนูมันบ่หลายครับ ก็สิยังสิบ่หลายตัวครับ ยังตัวนี้แหละ <laughs> ได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับ นี่ครับพี่น้องผลงาน ได้มาตัวหนึ่งครับ มื้อนี้ได้ดักหนูเลาะนี่แหละครับผม ป่าข้างหลังนี่แหละ ก็ดักเลาะนาเจ้าของนี่แหละพี่น้องนะ พอได้อยู่ได้กินอยู่ เป็นหมายเก่าดอก ก็เห็นเป็นแต่มีหนูเหลือก็เอามาดักให้พี่น้องเบิ่ง นี่แหละครับผม เป็นวิธีแบบบ้านๆ นะครับ อยากหยังก็ลงท่งลงท่าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ก็สิบ่ได้ดักหลวงดักหลายแล้วครับ มันบ่มีหลายปานนั้น <laughs> พอหม่องก็นี่แหละครับผม มาหาดักให้พี่น้องเบิ่งนำกันก็พอได้อยู่ได้กิน ก็สิบ่ได้หลายนะครับ เป็นวิธีแบบบ้านๆ หนูมันอึดครับทางผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปนะครับ คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ